สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับวันนี้จะกินอะไรดีครับวันนี้จะไปกิน โล่งโต้งเนาะร้านป้านีลุงเอกครับอยู่ตรงข้ามตลาดศาลเจ้าสุราษฎร์ธานีครับจริงๆร้านป้านีลุงเอกเนี่ยคือขายข้าวแกงนะครับหยุดทุกวันพระนะครับแต่วันนี้อยากจะกินเมนูนี้ดูนะครับใส่แค่พริกก็พอนะครับมีซี่โครงตุ๋นด้วยเนาะ มีหมูกรอบด้วย น่ากินมากดูแกงมีอะไรมั่งอ๋อมีผัดผักเนาะมีแกงส้มยังมีอยู่นะยังมีอยู่
ขายดีมากหมดแล้วล่ะ
แล้วก็ไข่พะโล้นะ
โอ้
ราคาเป็นกันเองครับแวะมาอุดหนุนกันได้นี่แกงปลาดุกเนอะโอ้น่ากินน่ากินน่ากิน
ฮัลโหล เนี่ยปลาดุก
นี่อะไรอีกอะแกงอ๋อเนี่ย
แต่ว่าเราไม่ได้กินแค่แกงเราจะกิน
จากหลักๆคือวันนี้เราอยากกินเมนูนี้ที่เห็นนี่คือ50 บาทเนาะ
น่ากินอ่ะ
น้ำซุปขอบอกแจ่มจริงนะไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยใส่แค่พริกแค่นั้นเองคือชอบกินแบบ original เนาะ
ตรงเนี้ยหน้าตลาดศาลเจ้าเนี่ยตรงข้ามเนี่ย
ลองมาอุดหนุนกันดู ป้านีลุงเอกครับ
แวะมากินนะ
ร้านอยู่เยื้องๆกับตลาดศาลเจ้าเนาะสุราษฎร์ธานีถนนหน้าเมืองนี่แหละ
ร้านป้านีลุงเอกอ่ะ แกขายนะอยู่วันพระใช่ไหม อยู่วันพระ เออ
วันนี้เรามากินที่นี่
เอาพิเศษเลยนะครับผม ไปข้างในกันดีกว่า รอ
เส้นนี้คือถนนหน้าเมืองนะหน้าตลาดศาลเจ้าสุราษฎร์ธานีครับ น้ำซุปไม่ต้องเติมเลยนะ เจ๋งจัดไปเลย ใส่แค่พริกเองก็โอเคแล้ว บ้านดอนสุราษฎร์ธานีครับผม บ๊ายบายครับ